โอ้บักห่ามึงเอ้ยโตบักใหญ่หนึ่ง มันข่มขืนไก่ป่วยเนาะ สลบเลยบาดนี้ โตบักใหญ่หนึ่ง เซิงเขา ไปบ่เป็นเลยอีนั่นก็เลย โอ้ตาย ป่วยปานนี้เขายังมาคุ้มอยู่เนาะลูกเนาะ มึงก็บ่หนีเนาะมึงก็เลย มึงก็จอกหนีนะแม่เหรอ นี่เขาเสื่องไงหนังกระดอกกระเดี้ย ตายข้ามองเด้อสิบอกให้บักดำมันเฮ็ด หมีอย่าไปยุ่งหมี ไป